ก็ตามมาพลันและพลันจับ เอาไว้ได้ ตามมาตันและพลันจับเอาไว้ได้กลับเป็นนางเป็นยากายต้องใส สัมผัสรักสวมสอด นี่นะน้องนะกอดสั่งไว้อรไทยดินมีลุดสุดกำลัง บอกมาสินะว่าเธอเป็นใคร นะ ปล่อยฉันสิว่าบอกก่อนสิว่าเธอเป็นใครเธอไม่ใช่หม่อมแม่สีดานี่ บอกว่าปล่อยข้าปล่อยข้าสิปล่อยข้าสิอุ้ยมาจูบฉันทำไมอุ้ย ก็บอกก่อนสิว่าเจ้านี่คือใครนะถ้าไม่บอกข้าจะกอดเจ้าไม่วางเลยนะ จะเป็นใครแม่นาง บอกข้าสิ ก็ปล่อยข้าก่อนสิก็บอกข้าก่อนสินะ อ้าวไม่บอกอ้าวกอดอุ้ยมากอดฉันทำไมมากอดฉันทำไม นะ แล้วอุ้มพาแล้วมาฟ้าพระจักรา เส้นไม่ใช่สีดาละสิ้นสงสัย นี่มาแล้วพระเจ้าค่ะ เราต้องขอโทษนะ อนุมานด้วยนะที่ว่าเรานี้กล่าวโทษท่านว่าสู่รู้ ไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะ นะนางนี้เป็นใครมาจากไหนนะเหตุผลอันใดจึงได้กระทำเช่นนี้ ขอได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะข้าพเจ้านี้ เป็นลูกของแม่กรีชดากับเสด็จพ่อพิเภกข้าพเจ้านี้มีศักดิ์เป็นหลานของลุงทศกัณฐ์นะการที่ได้ปฏิบัติการเช่นนี้เป็นตามแผนของลุงทศกัณฐ์แห่งกรุงลงกาพระองค์รับสั่งให้ข้าพเจ้านี้ แปลงร่างเป็นนางสีดาตายเป็นศพลอยน้ำมาเพื่อให้พระองค์นี้เห็นว่านางสีดานั้นตายเสียแล้ว นะ เมื่อพระองค์เห็นจะได้เลิกล้มความตั้งใจที่จะติดตาม เพื่อแย่งชิงสีดากลับ นะเมื่อเห็นว่าสีดาตายแล้วนะ พระองค์จะได้ระงับการยกทัพไปตีกรุงลงกาไปเจ้าค่ะแหมไอ้ทศกัณฐ์นะ โอ้ยนี่มัน จัดอยู่ในคนไอ้ประเภทที่ปากกล้าขาสั่นน่ะ ไปยังค่ะนะ มันกลัวว่าเรานี่จะยกทัพไปตีกรุงลงกานะมันก็พึ่งนะแม้กระทั่งชายผ้าถุงผู้หญิงนะมันใช้กลอุบายรับใช้ผู้หญิงนี้มาหลอกลวงเราให้หลงกลมัน เอาเถอะนะ นางเป็นลูกของพญาพิเภกนะและก็นางก็ได้สารภาพความจริงไว้แล้ว เราก็ได้ทราบแล้วเราก็จะไม่เอาโทษนะแต่อย่างใดก็ขอให้หนุมานเนี่ยจงนำเธอนี่กลับไปยังกรุงลงกาเดี๋ยวนี้และไปบอกพญาทศกัณฐ์ว่าหากรักตัวกลัวตายแล้วก็รีบส่งสีดากลับคืนมา และสงครามจะไม่เกิดขึ้นเพคะเราเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงหม่อมฉันจะไม่ลืมพระคุณ บุญคุณของพระองค์เลยนะคะหม่อมฉันทูลลาเพคะ
เราจะรอดชีวิตได้ก็มีเหมือนกัน
อันว่าพระนารายณ์นั้นก็ได้เมตตานะท่าน
ไม่มีเงื่อนไขอะไรครับ เราจะปล้นและฆ่า
อย่างยิ่งนะก็ขออนุญาตในข้าพเจ้านี้
เราถูกปล้นรัฐบาลต้องมีทรัพย์ใช่ไหมล่ะ
นะได้ ส่งนางนี้กลับกรุงลงกานะก็
มันต้องมีทรัพย์ ถ้าพวกแกไม่มีทรัพย์มาเนี่ย
ทรงอภัยโทษให้แก่เธอนะข้าพเจ้าก็เป็นทหารเอกของพระราม
ผมจะปล้นฆ่า ความคิดทางโลกของพวกแก พวกเองทั้งสามทั้งสี่เนี่ย
พระองค์
จะรอดได้
คิดว่านะ
แต่ไม่มีทรัพย์แต่พวกเราทุกคนเราทรัพย์
พระองค์หายอมไม่เพราะการที่เราได้พบกันก็เหมือนอย่างที่
มีหน้าจะเขาจะฆ่าเราจนกว่าจะฆ่า
พระกามเทพเจ้านะ
ไอ้พวกแกเป็นยังไงอ่ะ
ได้บันดาลชักพายเราได้มาพบกันพระองค์ได้ส่งพญาธิดาของพญาพิเภกมาเป็นเมียรักของข้าพเจ้านะเบญกายเธอรู้ไหมว่านะ
ขอโทษนะ ผมชื่อเศรษฐี พอ ผมแค่ภาษาบ้านเศรษฐี
เราสองคนเนี่ยครองคู่กันเป็นคู่ครองกันมาตั้งแต่ปางก่อน
หันหน้าไปทาง จับจากบ้าน
การที่
เราไปมาบ้านเศรษฐี
พระจักราทรงรับสั่งให้พี่เนี่ย
ผมก็มีทรัพย์แค่แต่เดียว
พาน้องมาส่งก็เท่ากับพระองค์เนี่ย
ตอนนี้เป็นครั้งแรกที่เข้าไปถึง
มอบรางวัลให้กับพี่นะจงรับรู้ไว้ว่าพี่นี่ปรารถนาที่จะครองรักกับน้องนะเราสองคนจะได้มีความสุขต่อกันเฮ้เขาว่าอะไรในโลกนี้ที่หวานแล้วไม่ใช่หวานเท่าลิ้นมนุษย์นะ
มีตังค์ผม
แต่เมื่อได้สัมผัสกับท่านหนุมานแล้วนะก็รู้ว่าลิ้นมนุษย์เนี่ย
มันต้องบอกเรา
ยังหวานสู้
คนตัวมัน
เท่ากับลิ้นของลิงไม่ได้นะ
พาเพชรมา
อย่านะก็พี่หวานเฉพาะ
ไม่ละเอียดเลย
กับคนที่พี่รักเท่านั้น แต่เราเนะ่ะ เป็นคนคนละเผ่าพันธุ์กันนะท่านหนุมาน เธอไม่เคยได้ยินใช่ไหมบทกวีเอกของโลกน่ะเดี๋ยวพี่จะว่าให้ฟัง ก็จะได้ฟังก็ว่ามาสินะ ประเวณีมี ทั่วหน้าถูกตัวสัตว์ ไม่จำกัด ห้ามปรามตามวิสัย นามนุษย์พุทธาสุลาไลสุดแต่ใจลองดองหนอน่าจะคลองกัน ลูกสาวอยากสมัครใจ รักว่านอน หน้าก็ยอมโอนอ่อน ลงพรพัน นางยังไงแนวสนิท ใกล้จิตกันจิตสั้นก้อนให้ ไฟกระบี่ หนุมานยั่วยวนหน้าปนกระสันสั่งสวรรค์รักใคร ไม่ได้นี้ อยากกับลิงยิงผิดสวัสดตกเป็นทาสโลกี ต่างแปลมปลีขึ้นสวรรค์กันสองคน ร้อยนางหรือจะเท่าหนึ่งเป็นยากายนะ พี่หนุมานอย่าทิ้งน้องนะแล้วพี่จะทิ้งน้องได้อย่างไรนะ พี่จะรักเธอคนเดียวหวานอีกแล้วพี่หนุมานให้พี่กรหน่อยสิ เมื่อนวลนั่ง เป็นยากายละเจ้าชมสิ ได้สู่สมพิรมเรื่องดีๆ กับยอดคุณกระบี่ผู้สักดา นางมีความชื่นชมสมนัตปฏิบัติ พูนเพิ่มเสน่หา เรารักกันจนตายให้สัญญาเสน่หาอบอุ่น อยู่ด้วยคุณวานอน อันความรักของเมียหน้าที่ทุกแสนได้นุ่นแจ้น หัววาง ไว้กลางมอง หน้าลืมแล้วองค์ดาว20 ก้อน บังอ่อนสุขกันเต็ม ลืมแปลปลี และสักต้องไปรมรักอยากกับลิงความรักยิงนักข่าวคุณกิริซี เป็นอย่างไรแสนรักใจคุณกระบี่ นาลียอมตัวมีพัวลิง พอเมื่อผูกเข้ามี ดินมียาก็สัญญารับรอง สาวงามกับน้องยิ่ง ให้รู้พงจงประจักษ์ว่ารักจริง ซึ่งเป็นลิงพี่ชายให้สัญญา เป็นยากายจงจำนะคนดียิ่งอื่นมีเพียงดักขาด และไม่ปรารถนา ชั่วชีวิตไม่เหลือแซวชาวลงกา ก็สัญญาไม่แหลมร่างไปห่างไกล ก่อนจากลาอะไรเมื่อไกลรักได้พบปักแก่กัน ก็วันไหน เมื่อเข้าใจในความรักจึงหักใจ แล้วอะไรใจหอหลับ กับลังกา พระนุมาสมรสรักแล้วพระจักริดได้แต่คิดถึงยอดเสน่หา ไม่